โอ้
เว้นที่คือเลยเว้ยเว้ย
สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับรายการอันดาอันดาครับ มาก็ต่อจากคลิปเมื่อเมื่อ เมื่อเมื่อเมื่อก่อน เมื่อคลิปแรกอะที่บอกว่าจะมาเล่นออฟไลน์ฮะ คือแบบว่าคลิปก่อนนี่ไม่มีเวลาก็เลยเดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูฮะ คือแบบว่าเล่นออนไลน์ไม่ได้ อืมออฟไลน์ โอ้ย ไป นี่คือแบบว่ามันมีมันมีอยู่หลายด่าน
เฮ้ยป้ามีตังค์เปล่าวะเนี่ย
มีอยู่กี่ด่านนะสามสี่
กระเป๋าเรา
มันมีอยู่หกด่านนะ นี่หกด่าน แต่ผมถึงถึงด่านที่สามเอง แป๊บนะ อ๋อก็เมื่อกี้เผลอเผลอเผลอกดตัดแป๊บนึงนะนี่ ผมเล่นถึงด่านเนี่ยครับ ถึงด่านสาม อืม ผมเล่นด่านที่ผมค้างแล้วกัน มันมีแบบหน่วยรบพิเศษก็คือ โอ๊ยลืมปิด แบบยังไงอะ คือแบบมันภารกิจเสริมไม่เฉย มาครับมาผมเล่นให้ดูภารกิจหนึ่งก่อน มาเล่นเลย เออพูดถึงเกมนี้มันก็มีแป๊บนึงอะ
เข้าเน็ต
มา นี่ คือพูดถึงเกมนี้มันก็มีพลังหลอดพลังงานด้วยนะต้องเก็บไว้ เวลาเล่นภารกิจที่ก็กินไปสามหรือสี่อัน สี่แท่งเดียวเออสี่อันเลย โหลดนานนิดนึงนะ แป๊บ ครับ อืมได้แล้ว โหด่านนี้ไม่ชอบเลย โหเริ่มปิด นี่ ด่านนี้มันให้บุกไปในห้องนะ ง่ายๆอันนี้มันก็มีระเบิดเอาเอาใหม่ฮะ อะไรของมัน อ๋อต้องยิงมือ ครับเอาใหม่ ไม่ใช่คือข้อผิดพลาด <coughs>
ไหนโลตัสหรืออะไรพูดที่ปากอะ
นี่
เออ
ต้องยิงที่มือครับ
ไม่มีแบบคลิป
เมื่อกี้ผมเผลอยิงที่หัวมัน
คลิป
คิดว่ามันจะไม่กดไง
ทาง
อืม
เลี้ยวเลี้ยวไป
โอ้โหตัวอะไรเนี่ย
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
นี่
เลี้ยวเลี้ยวไป
ห้องนี้น่าจะรวมนะฮะนี่ ก่อนอื่นต้องไอ้ไอ้หานี่แล้วก็ไอ้บ้านี่โอเคครับ ภารกิจนี้ไม่มีอะไรครับแค่บุกไปทะลวงห้องแต่ละห้องห้องอะไรละห้อง เออ ครับ อันนี้ก็มีเวล ออก มาครับ แต่ต่อไปจะเล่นแบบยังไง แบบเดินได้แล้วอันนี้มันด่านแบบเคลียร์ห้อง แป๊บมา วีโหลดนานจัง มาแล้ว โอ้ยเงียบเลย โอ้ด่านต่อไปต้องใช้สไนด์ฮะ ก็มีอยู่แล้ว เออด่านสไนด์ยิ่งชอบนะ เดี๋ยวเล่นภารกิจนี้เสร็จเดี๋ยวให้ดูครับว่าด่านแรกมันจะเป็นยังไง ภาพสวยมากเกมนี้ตอนเปิดตัว เฮ้ยออกไปสิ นี่ ด่านซุ่มยิงชอบด้วย ครับ แต่ผมถนัดในมันติมากกว่า อืม อุ้ย แป๊บนะ อืม <coughs> มา มาแล้วทำไมมันซูมให้อยู่แล้วเนี่ย ไหน safe house อยู่ รู้แล้วไม่ต้องบอกครับ เอา นี่ ยิงมั่ว อ๋อ แพ้อืมเกมนี้ก็ภาพสวยอยู่นะทำเหมือนจริงครับ นี่นะเอาอะไรเนี่ยแบบโอ้ มั่วเลย ใครก่อน เอาไอ้นี่ก็นี่ไง ไอ้นี่ แตกหลังครับอืมยังไง แล้วเขาจะไปทันกับเราจะบ้า แพ้นี่ นี่ safe house มันจะจบแค่ไหนเนี่ยครับ โอ้ยจะกระตุกดิ นี่เรามีแว่นอินฟราเรดด้วยครับนี่ เข้าสองขานี่เรายิงขาอ่อน ใครยิงวะเนี่ย อาร์ พี จี ซะด้วย โอ้ยอย่าดิ อย่าเพิ่งยิง มาครับ ดูเป้าหมาย ต้องยิงหัวสี่ยิงตาจะ อะไรกันเนี่ย เดี๋ยวผมไปให้ดูการเปิดตัวของ ของนี่ก่อนอะไร ของภารกิจแรกเลย แบบนะ มา โหลดเร็วๆหน่อยเซ่ มาเร็ว เอาไปเลยไป นี่ก็ภารกิจแรก อุ้ยไม่ใช่เด็กนี่ ว่าอย่าเพิ่งขึ้น เอา โอเค โหลดใช่ไหมเนี่ย มานั้นนั้นตัดไปตอนที่ โหลดไอ้นี่เสร็จแล้วโหลดนานเลยเอาอะไร มาครับ ก็ตัดมาจากเมื่อกี้ครับที่หลุดนะแป๊บนึงเดี๋ยวต้องเข้าภารกิจให้ดูก่อนโอ้ยอย่าเพิ่งโหลดเลยเรานี่ เล่นเลยไม่รอช้า <coughs> อืม ภารกิจแรกคำลวงเวนิส ไม่ขี้เกียจอ่าน นี่คือหน้าหน้าหน้า หน้าตาของตัวละครครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ยืนถือปืนอยู่เนี่ย เนี่ย ดาววันนั้นจะเป็นตัวละครหลัก ใช่อะที่ตัวเราอะตัวที่เราเป็นอะ พอดูเหมือนน่าจะใช่ ใช่เลยแหละ อุ้ยรถนาน นะครับไม่รอช้า ผมจะไม่ข้ามนะครับนี่ เนี่ยครับเปิดตัวเลยภาพสวยมาก ไม่ต้องบอกก็รู้ นี่เพื่อนเรา
Lights up.
ภาพสวยมาก โอ้โห
Strike two to Monarch.
ผมเนี่ยกับเกมในคอมครับ
Roger that, Strike two.
เกมนี้ก็กินเนื้อที่เป็นจิกมั้งไม่รู้จำไม่ได้
Copy.
โหลดมานานแล้วล่ะ ถ้าโหลดเสร็จมันต้องมีไปโหลดข้างในด้วย ภาพสวยมาก น้ำทำเหมือนมากเลย อือหือสวยจริงอือหือเหมือนเป๊ะเลย แต่ยังดูไม่เหมือนก็คือตอนขึ้นมาจากน้ำนะ
Take them out on your go.
ครับรู้แล้วว่าต้องเก็บมัน และ
On me. Move into cover.
วิ่งชาร์จเลย ครับอืมเตรียมปืนแล้วเอาปืนกลดีกว่า จ้า ครับอุ้ย มา อันนี้ใครเนี่ยไม่แน่ตายไปซะ จะบ้า วิ่ง ปืนเนี่ยไม่ควรไปเล่นในออนไลน์ในเออ multiplayer เพราะมันช้าแป๊บนึงครับ มา ครับก็ตัดไปนะครับ แบบ
ไม่มีหลอด
อืมอร่อย
ก็คือแบบว่า
โอ้ยไปเลย
ไม่ลองได้ลองพูด
นี่ ภาพสวยมากเกมนี้โอ้โหตัวเบี้ยวด้วย
Strike two, this is Monarch. Advance
เกมนี้ทำเหมือนนะ ภาพสวยเลย
พูดดังๆหน่อยเนี่ย
โอ้ย มาครับ stealth ก็ได้นี่เอาใน stealth อีกโอ้
แคชเรื่องดังๆหน่อย
มีระเบิดด้วย พ่อระเบิดไปแล้ว ระเบิดแรงมากคอหักเลย มาครับ ยิงมากเลยนี่ ร่วงเลย เกมนี้ภาพสวยอยู่ในโทรศัพท์ครับ หาโหลดฟรีครับ แต่เนื้อที่มันจะพอหรือเปล่าผมไม่รู้ แอะอย่างนี้แหละค่ะที่
Get in the goddamn boat!
ภารกิจนี้ผมชอบเลยได้ใช้ปืนกลตั้งด้วย
Let's get out of here.
ภาพสวยอะ
We've got company! Keep on firing!
อืม นี่อืมยิงเอา เอ้ยมี อาร์ พี จี ด้วย โอ้ย chopper อะไรมาตรงนี้โอ้ย เนี่ยครับนี่มีหยดน้ำติดหน้าด้วยภาพสวยครับ
ยอมแล้วแพ้แล้ว
Incoming!
เจ๊งแล้ว
โอ้ยตายสิพ่อยนี่
Hang on!
โอ้ยไอ chopper นี่ก็ตามจังเลย ไม่ใช่ chopper นะมันเรียกว่า copter แต่คนฝรั่งเขาเรียกว่า chopper ครับ
Keep on firing, goddammit!
โอ้ย นี่ตายคู่คู่ อ้าวชนมวย
I think we're in the clear! Oh shit! Hit it!
โอ้ไม่รอดหรอก รอดได้ไง ต่อไปก็ก็ยิงคอปเตอร์ไปเรื่อยครับ ยิงไปก่อนมันจะพังครับ
Hold tight!
ภาพสวยมาก
I need immediate backup!
เนี่ย
ตอนที่เขาเก็บเขาขึ้นบ้านก่อนนะเก็บเขาเรือก่อน
They're all over us!
เฮ้ยอะไรนักหนาเนี่ยโอ้ยมีเรือเล็กจิ๋วมาด้วย
Back to the Monarch!
ไม่จิ๋ว หรอก
We need backup now!
เรือเท่าเราเลย ยิงเลยครับนี่ โอ้ยจะตายแล้วโอ้ยพังสิเออพังแล้ว นี่อย่าหนีนะพวก บ้า
We're in the clear!
อืม อืมภาพสวยมาก อืม ภารกิจนี้ก็จบแล้ว อืม นั้นนั้นเดี๋ยวจะตัดคลิปแค่นี้ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ